รั้งที่หนึ่งที่แผ่น Y แล้วฟังเสียงที่เกิดขึ้น โจทย์ถามว่าถ้ามารีต้องการให้เกิดเสียงครั้งที่สองเป็นเสียงที่แหลมกว่าและดังกว่า มารีควรตีแผ่นใดและตีลูกระนาดอย่างไร ตอบข้อ2ค่ะ เพราะว่าแผ่น X นั้นมีมวลที่น้อยกว่าแผ่น Y และ Z และทำให้ถ้ายิ่งมีมวลน้อยจะทำให้สั่นเร็วและมีเสียงที่แหลมสูงค่ะ และต้องตีด้วยแรงที่มากกว่าเดิมเพราะว่าจะทำให้เสียงมันดังขึ้นค่ะ
โอ้นำเสนอได้ฉะฉานแต่ว่าครูฟังครูขอทวนหน่อยครูฟังตามไม่ทันแป๊บหนึ่งนะ
ตอบข้อ2ค่ะ
ผู้จอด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 
ถ้ามาลีต้องการให้เกิดเสียงครั้งที่สองเป็นเสียงที่แหลมกว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
เสียงสองเนี่ย
ตีแผ่น Y เนาะอยากให้มันมีเสียงที่แหลมกว่า เมื่อกี้พูดได้ถูกฉะฉานมากเลยอะ บุษก รมานั่งบุษกร
Very good
วันชนะอ๋อวันนี้มีไม่กี่คนเองพอบอกให้นำเสนอทุกคนหายหน้าหายตาหมดเลยมันแปลว่าอะไรเนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้ชดเชยครับครู
ผมมาดูผมมาดู
<laughs> พรุ่งนี้พวกเราเป็นท่านผู้ชมนะ คนที่ยังไม่เข้าวันนี้ดึงมาเป็น
ครับครับ
ค่ะ
ได้ครับ
คนนำเสนอ
ผู้ชมเนี่ยสนุก
ข้อนี้ตอบใช้ข้อสอง เหตุผลเพราะว่า
ผม
x มวลน้อยเหมือนที่มันบอก
จะเป็นฝ่ายคัดค้าน
ใช่ไหมก็เลยได้เสียงแหลมกว่า ถ้าดังกว่าก็ต้องให้เคาะด้วยแรงมากกว่า โอเคชุติมนต์ฉะฉานมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฉะฉาน จนครูฟังตามไม่ทันแต่พูดถูกหมดเลยนะ
ไม่ธรรมดา
มีใครอีกที่มาวันนี้ยังไม่ได้นำเสนอเนี่ย
บุษกรกระเด้งหลุดไปแล้วต้องโดนแล้วแหละพวกเนี้ย
ทุก คนโชว์กล้องหน่อยดิ เดี๋ยวมันจะตัดไปอัตโนมัติ
เดี๋ยวผมไปหากล้องแป๊บนึงนะครู
<laughs>
เปิดกล้องไง
ได้
โชว์กล้อง
เปิดกล้องในมือถือแล้วโชว์หน้ามา
ครูคะหนูเล่นในคอมคอมหนูไม่มีกล้องค่ะ
อ๋อ
เอาละจานโดโชว์ไปหนึ่งจุด
เข้าไปเอาข้าว สวัสดีวันวีน
เอ้ย
ต้องการส่งเนี่ย send แปลว่าส่งเนี่ยคำนี้อ่านว่า send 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 แปลว่าส่งนะ send Halloween card ก็คืออะไรอ่ะ ประเทศเขาต้องการส่งอะไรคะ
การ์ดวันฮาโลวีน
ฟักทอง
การ์ดวันฮาโลวีนนะคะ
อ๋อ
ให้เพื่อน
What should she draw on her card? What should
เขาจะวาดอะไรลงไปเขาควรวาดอะไรลงไปในการ์ด
draw on card? อ๋อจะวาดรูปไหนลงในการ์ดเกี่ยวกับฮาโลวีนรูปไหน
ต้องเป็นต้นคริสต์มาสแน่ๆเลย
เนี่ยมันยาก
ไก่วะเนี่ย
ฮาโลวีนถ้าอ่านออกก็น่าจะคิดรูปประกอบได้ วันฮาโลวีน
ต้นคริสต์มาสใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นไก่
บุษกรอยู่ไหนฮัลโหลบุษกร วันฮาโลวีนวาดรูปไหนบุษกร
เขาพิมพ์มาบอกว่าตอบสองครับครู ครูเขาพิมพ์มาบอกว่าตอบสอง
โอเคถูกต้อง วันผีเหรอวันปล่อยผีเหรอ